Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ประสบการณ์จำไม่ลืมรถถังย้อนชีวิตรอบปี สองห้าหกห้า บนสังเวียน ONE ก่อนจะไปชมคลิปกันช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ รถถังจิตรเมืองนนท์ซูเปอร์สตาร์ศึก ONE รีวิวชีวิตปี สองห้าหกห้า เผยมีทั้งเรื่องประทับใจและประสบการณ์ที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้ รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เล่าหมดเปลือกรีวิวชีวิตตัวเองในปี สองห้าหกห้า ทั้งในและนอกสังเวียน ONE ที่มีทั้งเรื่องราวความประทับใจและประสบการณ์ที่มีค่าหาที่ไหนไม่ได้ รถถังเริ่มต้นปี สองห้าหกห้า โดยแมตช์แห่งประวัติศาสตร์ด้วยการเผชิญหน้ากับเจ้าตำนานการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ ดิมิเทรียส จอห์นสัน ในกติกาลูกผสมมวยไทย ครอสการต่อสู้แบบผสมผสาน เอ็ม เอ็ม เอ แม้ผลที่ออกมารถถังจะเป็นฝ่ายโดน submission จนหลับคาเวที แต่เจ้าตัวก็ยกให้เป็นแมตช์ที่ประทับใจที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป เนื่องจากเป็นไฟท์ที่รถถังได้ก้าวออกจากกรอบมวยไทยมาลองสู้ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เป็นครั้งแรก ในปีนี้ถ้าเป็นเรื่องการต่อสู้คือการที่ผมตอบรับลงแข่งขันกับนักสู้ระดับตำนานอย่างดิมิเทรียสในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ มันคือประสบการณ์ที่ผมจะจดจำไปตลอด เพราะมันเป็นการที่ผมก้าวข้ามความกลัว และได้ออกนอกกรอบตัวเอง ถึงผมจะแพ้แบบหมดรูป แต่มันคือประสบการณ์ที่ดีที่ผมจะเอาไปต่อยอดในอนาคตครับ ต่อมาในช่วงกลางปีแม้รถถังจะพลาดโอกาสในการแข่งขันมวยเวิลด์กลางปีรุ่นฟลายเวทไป แต่ก็ปิดท้ายปีอย่างสวยงามด้วยการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้เป็นครั้งที่สี่ และยังได้รับข่าวดีที่สุดในปีนี้คือการที่บิ๊กบอสชาตรีศิษย์ยอดธงประกาศขึ้นค่าตัวให้กับนักมวยระดับแชมป์โลก โดยเจ้าตัวเผยว่า ผมก็แอบผิดหวังนิดหน่อยที่ไม่ได้ชิงเข็มขัดสีเงิน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกของผมต่อไปได้ และพอได้รู้ข่าวขึ้นค่าตัวมันก็ดีใจมากๆเลย ซึ่งจริงๆชีวิตผมดีขึ้นมาตั้งแต่แรกที่ผมได้เข้ามาอยู่กับ ONE แล้วครับ จากที่ผมไม่เคยรู้จักองค์กรนี้มาก่อน จนตอนนี้ผมได้เป็นแชมป์โลกในเวทีนี้ ONE ทำให้ผมมีทุกอย่าง ถ้าไม่ได้ชกในรายการ ONE ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้ถึงเมื่อไหร่ และปีหน้าผมก็จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นไป ชีวิตผมไม่มีอะไรมาก ผมขอทำหน้าที่นักกีฬา ONE ให้ดีที่สุด และได้ดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวให้อยู่สบาย เท่านี้ที่ผมต้องการครับ โดยในปีหน้าฟ้าใหม่ สอง ห้าหกหก รถถังตั้งเป้ากรุยเส้นทางคิกบ็อกซิ่งเพื่อล่าเข็มขัดอีกเส้นมาครอบครองให้ได้ โดยได้คิวชกกับแดเนียล พูเอสตัส ในศึก ONE Fight Night หก ที่จะถ่ายทอดสดจาก Impact Arena เมืองทองธานีในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้า แปดนาฬิกาของวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก ซึ่งรถถังเชื่อว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของปี เพื่อเดินสู่จุดมุ่งหมายที่ตั้งใจต่อไป